ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ดาพาน้องๆมาดูขั้นตอนการ ชำกิ่งกระท่อมนะคะ สำหรับพี่ดาเองพี่ดาจะชำลงในกระถางนะคะหรือว่าน้องๆอาจจะชำลงในถุงดำก่อนก็ได้นะคะ พี่ดาได้กิ่งตอนกระท่อมมานะคะ เป็น สายพันธุ์เหรียญทองนะคะ สั่งก็ไว้เกือบ2 เดือนแล้วนะคะเพิ่งได้นะคะ ก็รอนานเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ลูกชายไปขอแบ่งก็มานะคะ เพราะว่า ต้นของเขายังเล็กนะคะ เขาก็เลย มีไม่กี่กิ่งนะคะ ที่จะสามารถตอนให้กับเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ลูกชายเพิ่งไปรับไม้นะคะ รากออกเยอะมากๆแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็เลยตัดให้ได้นะคะ วันนี้ ลูกชายไปสั่งมา ไว้เกือบ2 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ สั่ง2กิ่งนะคะ สายพันธุ์เหรียญทองก็ สำหรับสายพันธุ์นี้ก็มีคน มีความต้องการ ที่จะอยากมีไว้ปลูก ก็รองลงมาจากสายพันธุ์ก้านแดงหรือว่า ก้านแดงทางปักใต้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้สายพันธุ์เหรียญทองนะคะ ก็หายากเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการ ชำกิ่งกระท่อมแบบตอนนะคะ ลงกระถางแบบในแบบฉบับของพี่ดานะคะ ก็ สำหรับวิธีที่พี่ดาใช้นะคะพี่ดาก็ จะใช้เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ เนี่ยค่ะ1ฝา ผสมกับน้ำอัตราส่วนเนี่ยค่ะประมาณแค่นี้ค่ะ ประมาณ1ลิตรนะคะ หลังจากนั้นพี่ดาก็จะ ใช้กิ่งตอน เอาจุ่มลงไปในนี้เลยนะคะ พี่ดาจะแช่ไว้น้ำยาเร่งรากประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะ สำหรับในส่วนของดินนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของดินนะคะ พี่ดาก็จะใช้เป็นดินปลูกเป็นถุงแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ พี่ดาจะผสม ดินมูลไส้เดือน ส่วนหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ก็ทั้งสองกระถางนะคะพี่ดา มีส่วนผสมของดินมูลไส้เดือนอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน การนำกิ่งกระท่อมลง ชำในกระถางได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดา รอแช่ กิ่งกระท่อมไม่ได้สักประมาณ1 ชั่วโมงก่อนนะคะ เพื่อทำการเร่งรากนะคะ ค่ะก็ หลังจากแช่น้ำยาเร่งราก ได้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะคะก็ เดี๋ยวพี่ดาจะขอ ตัดพลาสติกนี้ก่อนนะคะ พลาสติกกับเชือกที่หุ้มรากอยู่นะคะ ที่หุ้มตุ้มตัวนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะขอตัดแต่ง ใบกระท่อมก่อนที่จะลง ชำในกระถางก่อนนะคะ ค่ะก็ นี่พี่ดา ดึงพลาสติกอะไรออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พอพลาสติกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาแกะถุงพลาสติกพยายามแกะเบาๆนะคะเพราะว่ารากก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ พี่ดาก็จะวางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยดินลง กลบเลยนะคะ สำหรับหลุมนี้พี่ดาขุดไม่ลึกเท่าไหร่นะคะเพราะว่า กิ่งตอนมันสั้นนะคะ ตอนที่เขาตอนมามันสั้นนิดเดียวนะคะแต่ว่า รากเยอะมากๆนะคะ พี่ดาก็ขุดหลุมประมาณนี้นะคะแล้วก็ วางลงไป วางกิ่งตอนลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ กลบดินให้มิดนะคะ ค่ะก็ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ พี่ดาจะให้น้ำเขานิดหน่อยนะคะ ให้ดินเขาชุ่มๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ดาก็ จะตัดแต่งกิ่งพวกนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็ หลังจากนำกิ่งตอนกระท่อมลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ดาก็ลงเสร็จทั้งสองกระถางนะคะ ก็ รดน้ำนิดหน่อยพอนะคะเพราะว่า ในดินเขาก็มีความชื้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนน้ำที่ใช้รดนะคะก็ ใช้น้ำที่เหลือจาก แช่กิ่งตอนนะคะที่มีส่วนผสมของ น้ำยาเร่งรากนะคะ รดแค่ประมาณ เล็กน้อยก็พอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็ เดี๋ยวไปหาที่ ร่มๆวางนะคะแต่ว่า ก่อนที่จะนำไปวางที่ร่มๆนะคะพี่ดาก็แนะนำนะคะ สำหรับพี่ดาเองก็คือ ตัดใบเขานะคะ ให้เหลือแค่ครึ่งใบนะคะเพราะว่า จะทำให้ ยอดกระท่อม ออก ยอดเร็วยิ่งขึ้นนะคะนะคะ พี่ดาก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้พี่ดาก็ตัดเหมือนกันนะคะ ตัดให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะคะ นะคะ ก็ตัดประมาณนี้นะคะ คือการที่เราตัดใบของเขาออกมาแบบนี้นะคะก็ จะช่วยเร่งนะคะช่วยเร่งให้ กระท่อมของเรานะคะแตก ยอดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ นะคะ หลังจากนั้นก็หาที่ร่มๆวางได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งไปวางกลางแดดก่อนนะคะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ดาลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ